สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงรอบเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คลิปนี้ใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาราศี ท่านใดผูกลัคนาแล้วท่านเป็นชาวลัคนาเมถุนรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป สำหรับท่านที่ต้องการผูกลัคนากันส่วนตัวก็แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่างมาได้นะคะ หรือท่านใดที่ทราบเวลาเกิดวันเดือนปีแล้วก็จังหวัดที่เกิดก็สามารถไปหาจุดกำเนิดของลัคนาของท่าน ท่านก็จะทราบองศาของดวงดาวแต่ละดวง ต้นกำเนิดของดวงชะตาเรียกว่าลัคนาในของท่านนะคะ จะได้ทราบว่าท่านจะได้บริหารจัดการอย่างไรในช่วงที่มีดาวต่างๆเข้ามากระทบทำมุมดีหรือว่ามุมเสียต่อดวงชะตาค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธยังคงมีการโคจรเดินเสริฐเรียกว่าเดินเร็วนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคม ดาวพระพุธยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ อ่านโดดๆก่อนก็คือว่าในช่วงระยะนี้พุธมาอยู่ในบ้านราหู ราหูไปอยู่ในภพกัมมะ นั่นหมายถึงเจ้าชะตามักจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ ถือว่าไปอยู่ในบ้านของดาวคู่ศัตรูในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่ต้องให้คิดให้แก้ไขให้สื่อสาร บางคนก็มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาในช่วงระยะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่างอาจมีปากเสียงเกิดขึ้นได้ในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือว่าผลประโยชน์ที่มีการแบ่งส่วนแบ่งต่างๆค่ะ ทีนี้ค่ะพอวันที่สามมีนาคม ดาวพระพุธเขาจะยกมาสู่ภพเรือนกัมมะ พุธในราศีมีน ได้ตำแหน่งประตำแหน่งนิด จริงๆเดิมๆแล้วเจ้าชะตานะคะ ต้องบอกว่าถ้าไม่มีดาวราหูอยู่ที่โคจรเข้ามา ถือว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ร้าย เพราะว่าไปอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส แล้วดาวพฤหัสไปได้มาตรฐานราชาโชคแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ส่งเสริมเจ้าชะตา และช่วงระยะนี้พอเขากุมร่วมกับดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะจึงมักมีปัญหาในเรื่องของการงาน ตัวท่านอาจมีเรื่องให้แก้ไข หรือว่าอาจจะมีการตกลงพูดจากันบางอย่างในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะ มองว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างจะแอคทีฟตัวเอง หรือว่าซีเรียสกับเรื่องของการงาน ซึ่งจะต้องเป็นเป้าหมายว่าต้องแก้ไขให้ได้เดี๋ยวนั้น ก็ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนกันด้วย เพราะว่าดาวอังคารก็ยังคงมีการโคจรเดินเร็วนะคะ ก็หมายถึงเรื่องของการตัดสินใจ การคิดต่างๆ การทำอะไรด้วยภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้าง เรียกว่าตัดสินใจรวดเร็วแล้วอาจจะเกิดเรื่องของการปะทะยังคงมีเกิดขึ้นได้ค่ะ พุธเมื่อกุมร่วมราหูเกิดเป็นดาวคู่ศัตรูในภพการงาน จึงมักมีคนพูดจาไม่ดีถึงท่าน หรือว่าอาจมีปากเสียงกับเรื่องของคนที่เข้ามาทำให้ท่านหงุดหงิด จะเป็นเรื่องคนในบ้านหรือปัญหาในบ้าน แล้วกระทบไปถึงเรื่องของการงานก็ได้ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสังหาอสังหาต่างๆ ช่วงระยะนี้ หากงดเว้นได้ในเรื่องของการทำธุรกรรมสัญญาก็ ขอให้หยุดไว้ก่อนก็ดีนะคะ เพราะว่ากุมร่วมกับอาทิตย์ด้วย ถึงแม้อาทิตย์จะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในวันที่ สิบสี่ ที่เข้ามากุมร่วมด้วยนะคะ ก็ถือว่าตำแหน่งนี้ดาวอาทิตย์เขามาอยู่กับดาวราหู ซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องการสื่อสารต่างๆที่ผิดพลาด หรือเรื่องคำพูดคำจาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับตัวท่าน ทำให้คนที่ได้ยินได้รับฟังสิ่งต่างๆนะคะ แปลความหมายไปในด้านที่ผิดแผกจากวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการ เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่สำหรับเรื่องของการสื่อสารการพูดเพื่อนฝูงที่เข้ามาสนับสนุนก็ยังคงมีเกิดขึ้นได้ดี เพราะว่าอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อท่านทำท่านแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แล้วจะส่งผลให้สิ่งที่ท่านทำแล้วพินิจพิเคราะห์พิจารณาด้วยเหตุผลต่างๆ จะสามารถผ่านพ้นในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ค่ะดาวพระเกตมากุมร่วมกับราหูตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เกิดเป็นดาวยงยศในเรือนการงาน เพราะนั้นเรื่องของการงานหากมีสิ่งใดหรือมีใครพูดจาไม่ดีถึงท่านนะคะ ก็มักจะมีสิ่งที่เข้ามาปกป้องตัวท่านเสมอ หรือเรียกว่าเป็นเรื่องของภพแห่งจิตวิญญาณเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ดวงดาวทุกดวงจะมีความหมายเฉพาะเจาะจงในดีมีเสียในเสียมีดี มีทั้งด้านที่ต้องระมัดระวัง มีทั้งด้านที่ควรจะส่งเสริมเพิ่มเติม เพราะนั้นอย่าได้ไปกลัวนะคะ เพียงแต่ต้องระวังในเรื่องการสื่อสารคำพูดที่อาจจะมาผูกมัดตัวท่าน เพราะช่วงระยะนี้จะมีใครบางคนที่ผิดสัญญา ผิดคำพูด ทำผิดจากข้อตกลงที่เคยให้ไว้กับท่านค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาดูเจ้าบ้านเขา เจ้าบ้านภพการงานคือดาวพฤหัสมาอยู่ในภพลาภะของมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรใดๆก็ตามแต่ การงานของท่านยังเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภได้อย่างดีค่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เรียกว่าสิ่งเหล่านี้มักจะเกิดลาภผลผลประโยชน์เกิดทรัพย์ใหญ่ ท่านใดอยากขยับขยายกิจการการงาน ท่านใดอยากซื้อสินทรัพย์อสังหาเพิ่มซื้อรถเพิ่มก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าอังคารเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในภพสุภะความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมไปค่ะ มีการโคจรเดินเสริฐแสดงว่าอะไรที่คาดหวังไว้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการงานที่เกี่ยวกับดิจิตอลออนไลน์ต่างๆ มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตานั้นจะประสบความสำเร็จทั้งสิ้น จะอ่านดวงดาวไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ ค่อนข้างจะอ่านไปได้ยากนะคะ เพราะว่าดาวดวงใหญ่ให้คุณต่อดวงชะตา ถึงแม้ราหูจะเป็นดาวธาตุลมที่มีความผันผวน มีความแปรปรวน มีเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่เขาเป็นเจ้าเรือนสุภะ แล้วเขาไปอยู่ในบ้านของพระฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชค เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มองว่าเจ้าชะตามักจะโฟกัสที่ความสำเร็จ ซึ่งเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานส่งผลให้ได้รับผลประโยชน์ ท่านใดคาดหวังจากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น มีเกณฑ์ของสิ่งต่างๆที่ปรับปรุงให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือตัวท่าน ลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวท่าน เพื่อจะต่อยอดการงานให้เกิดขึ้น ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ไปในเรื่องของความสำเร็จและการงานค่อนข้างเยอะในช่วงระยะนี้จึงมองว่าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์และนระอุดมเกณฑ์ด้วย เพราะนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการงานที่เข้ามา งานที่ใช้ความรู้ความสามารถ งานที่ใช้ทักษะของการสื่อสาร และลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่าเมื่อเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพนี้ แล้วมีราหูไปอยู่ในภพการงาน ระมัดระวังงานใดที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นเหม่กับกฎหมาย การเข้าไปพูดจาพูดถึงคนในทิศทางที่ไม่ดีในเรื่องของโซเชียลออนไลน์ต่างๆ หรือว่าสิ่งต่างๆที่ทำแล้วอาจจะทำให้ท่านต้องรับผิดชอบในภายหลัง โดยเฉพาะเรื่องของพันธสัญญา คำพูดการเจรจาที่ผูกมัดตัวท่านเอง ในช่วงระยะตั้งแต่หลังวันที่สามไป ซึ่งต้องระวังในจุดนี้ ทีนี้พอดาวตัวตนได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดก็ช่วงระยะนี้เจ้าชะตาก็อาจจะรู้สึก ด้อยค่าตัวเอง หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าทำไมทำอะไรแล้วศักยภาพหรือสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็ขอให้ท่านเบาใจนะคะ เกิดจากผลจากดวงดาว เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ท่านจะสามารถผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดี ความสำเร็จเกิด ใครที่คาดหวังจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ที่คอยผลักดันดวงชะตาของท่าน เพราะดาวพฤหัสก็โยกหลังเรียกว่า หนุนหลังดวงชะตาของท่านส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ทีนี้กลับมาดูในภพเรือนมรณะของท่านกันนะคะ ในภพเรือนมรณะจะมีดาวอังคารสถิตอยู่ไปจนถึงวันที่ห้ายังคงได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ มรณะมหาอุดนั่นหมายถึงว่าการเจ็บป่วยการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการป่วยการเสียชีวิตก็ได้อาจจะได้เห็นได้พบเจอได้เกิดขึ้นนะคะ หรือตัวท่านอาจมีเซนส์มีลางสังหรณ์สื่อสัมผัสต่างๆที่ค่อนข้างจะแม่นยำนั่นเองค่ะ แต่เขากุมร่วมกับศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคมค่ะ ศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชค ก็จะมาในลักษณะของโชคลาภจากการมรณะจากการโยกย้ายจากการสูญเสียการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็มองว่าช่วงระยะนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกท้อใจก็ได้ รู้สึกเครียดก็ได้ หรือกำลังแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อดาวคู่มิตรมาอยู่ในภพเรือนมรณะ มักจะมีมิตรสหายหรือมีใครเข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องสิ่งเก่า ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของท่านนั่นเองค่ะ พอวันที่ ห้า กุมภาอังคารก็ยกไปอยู่ภพสุภะละ อยู่ในบ้านของดาวคู่ธาตุนะคะ แต่ว่าเขาก็ไปกุมร่วมกับดาวพระเสาร์ ก็เป็นดาวที่อาจจะเกิดการแตกหักเกิดการทะเลาะคืออ่านความหมายตามโหราศาสตร์นะคะ แต่ว่าจุดนี้ต้องบอกว่าเสาเกษตรมรณะสุภะสิ่งต่างๆเหล่านี้สุดท้ายแล้วจะส่งผลด้วยความสำเร็จนั่นเองค่ะ เพียงแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าใครที่คาดหวังจากเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อาจมีเกณฑ์ของปัญหาที่เข้ามาทำให้ต้องพบเจอนั่นเองค่ะ ก่อนที่ท่านจะเกิดการประสบความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วอังคารพอเขามาอยู่ในจุดนี้นะคะ ช่วงวันที่ สิบห้า เขาก็อยู่ร่วมอาทิตย์ไปหนึ่งวัน แต่ก็ถือว่า เป็นช่วงระยะหนึ่งวันที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับคำพูดอีกนั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าทั้งเดือนนะคะ เพราะว่าดาวพุธก็เป็นดาวแห่งการสื่อสาร เป็นดาวประจำตัวตนของท่าน อังคารก็กุมร่วมเสาแบบนี้ก็อารุ่มอล่วย พยายามทำอะไรให้เบาลงมาหรือตัวท่านต้องลด ระดับความเครียดของท่าน หรือว่าพยายามจูน พยายามที่จะฝึกเรื่องของสมาธิให้ดีนะคะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีเมถุนท่านจะผ่านพ้นสิ่งต่างๆ ที่รู้สึกแย่ไปได้ ปีนี้ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวตัวตนของท่านค่อนข้างจะเดินโคจรวิปริตแล้วก็หลายรอบด้วยกันนะคะ ในรอบหนึ่งปีนี้ เพราะนั้นอาจจะส่งผลให้เจ้าชะตารู้สึกสับสนงุนงง รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่ากระวนกระวายเกิดขึ้นได้ ถ้าท่านควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ยังคงเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา แล้วเดี๋ยวพอ สามสิบ เมษายน เมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ในมุมที่อับแสง แต่ได้ตำแหน่งจุลจักร ไม่ว่าอาจารย์โหราศาสตร์ท่านไหนจะอ่านไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ ซึ่งเป็นดาวที่จะย้ายมาอยู่ในภพที่ตามหลังดวงชะตา เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเสมอ อย่าได้ไปกลัวกับดาวพฤหัสที่มาอยู่ในภพวินาศ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตไปในทิศทางที่ทำอะไรให้ง่ายขึ้น หรือเข้าใจชีวิตให้ง่ายขึ้น หรืออาจจะทำอะไรที่เป็นลักษณะของความสันโดษให้มากขึ้น หรือเจ้าชะตานั้นอาจจะชอบชีวิตแบบส่วนตัวมากขึ้น แค่รู้ทันทิศทางนะคะ วินาศหมายถึงปกปิดบดบังซ่อนเร้นคดีความหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล แต่ความหมายของคำว่าวินาศก็มีสิ่งดี ทั้งระบบออนไลน์ทั้งเรื่องของ ดิจิตอลต่างๆ หรือว่าการต่างประเทศต่างๆ มักจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ส่งผลเสียหรือผลดีทั้งหมดนะคะ มีสิ่งที่ต้องระวัง ซึ่งดิฉันจะมาอธิบายต่อไปในช่วงที่ดาวพฤหัสย้าย ใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์กันด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะเราย้อนกลับมาดูกันในเรื่องของคู่ครองคนรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวคู่ครองคนรักของท่านคือดาวพฤหัส พฤหัสมาได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคในภพลาภะได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ แล้วจะไม่ดีได้ยังไง ใครที่รอคอยการออกเรือนการแต่งงานการซื้อสินทรัพย์ การมีบุตรต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ หรือใครที่ยังโสดก็ยังเป็นช่วงชะตาที่ยังมีเกณฑ์ได้พบคู่ คนที่มีความรู้ความสามารถได้พบคู่บุญคู่บารมีนะคะ คนที่มีฐานะสถานะที่ดีกว่าท่าน หรือร่ำรวยเงินทอง ลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ภพลาภะก็เป็นปุตตะของปัตตนิเมื่อได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นคนที่มีสองบุคลิกนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีใครเข้ามาให้เลือกแล้วเจ้าชะตาอาจจะเลือกมาก คนนั้นก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ดีแบบนั้น คนนี้ก็ดีแบบนี้ ไม่สามารถจับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เป็นลักษณะของความสับสน บวกรวมกับตัวท่านเอง ซึ่งกระวนกระวายกับดาวที่โคจรวิปริตตลอดทั้งปีปีนี้เลยล่ะค่ะ แค่ตั้งสติให้มั่น ยึดถือในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของความถูกต้องหลักของศีลห้าต่างๆ ถ้าท่านถือได้เชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เจ้าชะตาโชคดีและได้พบเจอกับคนที่ดีๆ ช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ใหญ่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของการได้ทริปท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะมองหาการซื้อรถซื้อบ้านเพิ่มลักษณะแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่ท่านทำร่วมกันหรือแก้ไขปัญหาร่วมกันก็ได้ ช่วงระยะนี้ยังคงมีความเสน่หา มีความปรองดองกันอย่างดี มีความรักกันอย่างดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ดาวความรักกับดาวเงินทองนะคะ ก็ดูดาวเดียวกันคือดาวพระศุกร์ค่ะ สำหรับคนโสดแล้วก็ทายเรื่องของสภาวะหัวใจค่ะ หนึ่งถึงเก้า ดาวศุกร์ได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคอยู่ในภพมรณะ คนโสดมีเกณฑ์เดินทางพบเจอคู่ มีเกณฑ์กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต หรือมีเกณฑ์กลับไปพบเจอคนเก่า กลับไปพูดคุยกันใหม่ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ทีนี้พอวันที่เก้าดาวศุกร์ยกมาอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ เรียกว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่ศุกร์เข้าเสาแทรกก็อาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะอารมณ์ด้วย อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ต้องใช้ความอดทน มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคู่นะคะ ศุกร์ในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช เพราะนั้น มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นทั้งเรื่องเงินทอง ทั้งเรื่องการเจอกันแบบปุบปับ หรือมีเกณฑ์พบเจอความรักจากชาวต่างชาติ ลักษณะแบบนี้เป็นความรักสดใสล่าเริง เป็นความรักที่ตัวท่านปรารถนาซึ่งกันและกันลักษณะแบบนี้ มักจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ ใครอยากรับฟังคลิปล่วงหน้าสมัครมาได้ที่ วี ไอ พี Group ค่ะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น และจะได้รับการพยากรณ์ สาม คำถามนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจผูกลัคนาส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร เบอร์บัญชีด้านล่างสามารถร่วมบริจาคกันมาได้นะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านสำหรับชาวเมถุน อย่าได้หวั่นกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เห็นในช่วงดวงชะตาชีวิตของท่าน ท่านมักจะมีความกระวนกระวายกังวลกับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองค่ะ เคลียร์เรื่องนี้ไปได้สิ่งดีๆมักจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานั่นเองค่ะ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้กับดิฉันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ